อ่อนบ่ได้ได้ยากอะไรเกิน30 องศาเป็นมันยิ่ง
มาเบิ่งงัวปอดบวมครับ ชาโลเล่ ขวบหนึ่งพอดี ฉีดยาไปแล้ว โอ้ยน้ำตาไหลเลย ยืนโยกเสย
แต่เศร้าคนละแต่ว่ามันหาวมันไล่คว่ำเขาอยู่เหมือนเศร้าเนี่ยกูก็ว่าอากาศมันดี
ว่า
มันไข้มันเบาลงแล้วเนี่ย ถ้าคำมากก็หนีนะเห็นว่ามันไอ
เออไอแล้ว
ลงเข้าไปใกล้ มันไออยู่หันมันเจ็บขานะมันเป็นไข้ขาแข็งนะเป็นปอดพร้อม
เป็นมาได้โซ่คนมานี่
ถือว่าเป็นเนี่ยล่ำปียังเป็นมาได้โซกถึงมาเป็นมือนี่
เอา บางนั่นก็ ของแล้ว ยืนโยกเลยตัวนี้
เออนั่นแหละหายใจอาการโรคปอด
เออ
ไอพร้อม มีไข้พร้อม ไข้ขาแข็งพร้อมเป็นปอดพร้อม โตนมาตายอยู่นี่ก็เป็นคือกันนี่ละบ่ฮู้จักว่ามันเป็นโรคปอดเบิ่งมันบ่ไอบ่หยังฉีดแต่ยาแก้ไข้ให้ งวดนี้มายืนสังเกตเบิ่งคักๆอู้ไอโยกมันยืนโยกคักแท้ว่ะน้ำตาก็ไหลตีก็บ่อยากลุก ฉีดยาแก้ไขให้ได้แล้วลงไปซื้อยามาแก้โรคปอดมันเนี่ยบ่ได้ยาซ้ำดอกใช้ยาตัวอ่อนๆมาฉีด
ยายังอ่ะ
อะม็อกซิลินอะม็อกซิลิน
อะม็อกซิลิน
อะม็อกซิลิน LA 15%
แก้ไขแก้โรคปอด
แก้ปอด แก้อักเสบ ตัวยาเดียวกันกับเพนิซิลลิน
อืม
เนี่ยยางยังเจ็บขาอยู่มันอยากบ่อยากย่างอยู่มันเจ็บขา ย่างกูยานเนี่ยมาเฝ้าอยู่
โอ้ย
มันกินดีบ่ล่ะหญ้าอยู่รถ
กินอยู่ยังหลายเติบอยู่หรอก
หญ้าเก่าโม่ใส่น้ำ หญ้าใหม่บ่หลายละ 2-3 หอบ
แต่เรามองลาม ย่ำขึ้น
นี่
โอ้ปอกง่วงขึ้นหลายครับ
คอกพิเศษ ของคนพิเศษ เอ้ยผ่านกกเสา ลบกลับขึ้นทางเก่าแบง
ยายเราเสียหญ้าอย่างเสียหญ้าตะไคร้ ทุเรียนเป็นหมากบ่นอนเนี่ย
ทุเรียนมันตายไปแล้ว
บ่ จังไงก็มาตัดตลอดนี่ตัวนี่หญ้าเนี่ย
โอ้หญ้าบ่มีหญ้างัวกิน
อันนั้นมีบ่คันข้างสวนน่ะ มึงมาตัดอยู่หั่น
ใส่
ข้าง ขวาเขาเจ้าบ่ล่ะ
บ่แล้วเขาเจ้าของเขามาตัดตัวนั้นเขามาตัดออกก็คือจังว่าเดี๋ยวเอาสายไฟขึ้น
บ่ เขามาตัดไปง่วงตัดถิ่ม
ตัดถิ่มมันคือเจ้าของดินเขามาตัด
พระนั่นบ่
มาแล้วเจ้าของเก่าเขา
เอา
สมบูรณ์หน่อย ลูกชายมาตัด ยืนโยกเบิ่งท่ามันยืนโยก บ่มียาขยายหลอดลมแต่มียาขยายหลอดลมนำ
แสดงว่ามีประสบการณ์ตายไปตัวนึงแล้ววะ เลยรู้ว่าอาการนี้ ปอดแน่นอน
ปอดแน่นอนแล้วก็ไข้ขาแข็งพร้อมย่างเจ็บขากุจุกกุจุกอยู่ ทั้งไข้ขาแข็งทั้งปอดใส่กัน ว่ามันน้ำตาจนไหลอ่ะ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ พุ่นน่ะ มันก็สิเมียเพราะมันเนาะไอเนาะ
โอ้เทั้งไอมันหายใจว่าอิ่มท้องคือคนนี่ล่ะเป็นปอดบวม ตากฝนสองมือ ยังฝนนำๆมันหัน คิดว่างัวเลี้ยมันสิทนนั่นอยู่มันคงบ่ทนเว้ย ทนอากาศเย็นอากาศชื้นวะ บ่ทนเว้ยเล่เนี่ย
ไอ้ คันฮ้อนน่ะมันทนอยู่ เปิดมองไม่ยัก ไม่ไผ่ตรง ไม่หวานหรือไผ่ตรงเนี่ย
ไผ่ตรง ไผ่ตรงไผ่จีน
โอ้มะพร้าวที่บ่หล่นใส่ควานมัน
<sighs>
บ่กินยาเลยตอนนี้
โอ้ยมันบ่กินแต่มื้อเช้านี่เวลามันกัดอยู่ 3-4 ต้น มื้อเช้ามันโค้มเขาอยู่เด้เห็นมันหาวอยู่ ถ้าจากนี้ไปหาคำมันยำยามันกัดยาเนี่ยแสดงว่าอาการมัน ถูกยา ย่านแต่คนไปฉีดยามัน
ฉีดจักเข็มเลยเนี่ย
ตามแล้ว ยาแก้ไขยาบำรุงกับยา แก้ปอด
มันนอนตะแคงมองกันถึงเมียบซี่ขาเลย
นอนคือยัง งัวตายนะนอนเอาหัวหมุนดินเลย
คือตายเนี่ย นอนอยู่นี่วะ
พุ่นห้อยมันนอนอยู่ใต้กบไฟ
เรียนเลยวะ
จอดรถกูแล่นเลยเนาะ โคตรแม่งเอ้ยวะ
มันลุกวะเนี่ย มันลุกวะ
ลูกแล้วมันเห็นกูแล่นเข้าไป
<laughs>
โคตรแม่งเอ้ยนอนโคตรแม่งยังสิกูตกใจเบิดเลยห้องด่านผม เคยตายเลยเนี่ย เขียวเนาะ
เบิ่งมันสิงตาเบิ่งว่ามันคนที่เข้าไป ฉีดยา เอ้า หมดต้นมีบักไฟหมากเดียวเลย
โอ้ยมันล้นถิ่มเบิดแล้ว
มะไฟ อันนี้มะกอกแล้วเนี่ย โอ้ แกงน้อยเดียวนี่กินหมดหมู่บ้าน
ได้จักเก่งก่อน
ฮะ
ได้จักเก่ง
หกเข่งสดๆนี่ละ
ของกูได้จักเก่ง
10
ทำให้ได้หลาย
เอา <laughs> เข่งแดง
ยังน้อยก็กันบ่
เข่งแดงนะเข่ง30 กว่าโลนะ
บ่
เอาคือสิได้หน่อยเด้อ ของมึงอ่ะ
บ่ได้กรีดเนาะ
เอาละไผตะกี้
มันบ่ออก บาดนี้แล้วมันสิออก
อันเมื่อเช้านี่มันออกหลายเนี่ย
มันออกแล้วมันจำแกน
โอ้ย
บ่เฮ้ยแล้วมึงไปรอเบิ่งไปหม้องมึง
เออเดี๋ยวสิถอยออกให้ดอก กระจีดข้องเก่ามันละ
บ่แม่น
แต่ว่ามีดไม้มันมักเลี้ยวอยู่
มึงว่ามึงแข้งมีดใส่
บ่
เออ มึงแข้งมีดเอียงมีดใส่
ตรงๆมันบ่
โอ้ยตั้งให้มันตรงตัวเนาะ ไม่ไปแข้งมีด
เออมันก็สิค่อย
เบิ่ง
ประสบการณ์เนาะ แม่ยังบอกให้ปั๊มตัว นี่เสียโนดบอกให้ปั๊มมาล้น
ดมยาอยู่ของบ่ทันได้ยำยา
เอ้ายำล่ะ เริ่มแล้ว อย่าเฮ็ดให้ เฒ่าแก่ตกใจเลยเด้อมึง สโลเล่
ผมว่ามันขึ้นกากๆอยู่เด้มื้อเช้านั่นก็ขึ้นก็เลยหาโค้มมีขาวนี่โยมมื้อเช้านี่ ว่าปีเดียวขึ้น ว่าเขาก็ได้ปีบางมื้อเข้าพรรษา
เออ ไล่โค้มเขาแล้ว
เออ ว่านในห้องอยู่เครื่องมือย่านนี้ดำสิย่างนี้
เนี่ยมันแลบลิ้นยำแล้วนะ โอ้กินละ
โอ้กัดหญ้าเสร็จแรกแล้ว
อ่ะ
ใจซื่นละบาดนี้ อ้าวเว้ย
บ่ตายบ่ตายกินยาแล้ว
มันก็แนวนี้แหล้วมันแต่มันไข่ซื่อๆบ่รู้จักว่ามันเป็นปอด ตายเสียอุดตูดซะ ยังไออยู่
อืม
บักมี่มันก็บวมอ่ะ
อ๋อ บักเขียบไป ก็บักเฟี้ยงก็สิเน่าแล้วกินบ่หมด โอ้ นั่งแท่นเลยไหม หน่วยนี่ไหม ได้หมดแล้วนะนี่ มันสุกแล้วบีบเบี้ยมแล้วนี่ ขนุนหนัง โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับผม